ดีพี่น้อง ผมเลาะไปเลาะมาเนาะ ว่าสิกลับบ้านแล้ว นี่ ผลงานของรอบเช้า นี่ประมาณนี้ กำลังสิออกกลับบ้านแล้วพี่น้อง ฮู้บ่ผมพ้อหยัง ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ จวดแท้แน่นอน น้อง เกือบสิกลับบ้านละ อยู่มอถนนเลย เห็นบ่พี่น้อง พุ้น พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ โอ้ย พี่น้อง เต็มเลย อาญะสิเลย เห็ดปวกตาบพี่น้อง พี่ พี่ โอ้ย พี่ พี่น้อง พุ้น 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ขอไปเอาเครื่องมือก่อนแป๊บนึง นะ ไปเอาอันนี้ก่อนพี่น้อง ฟ้าวก่อน เดี๋ยวคนมาเห็น นี่ครับ รถผมจอดอยู่นี่ไหม อยู่กับถนนนี่ ติดถนนเลยพี่น้อง ไผจะคิดเนาะว่าอยู่สิมาเกิดอยู่สิ ฟ้าว ขออภัยด้วยครับที่สั่น เอา เดี๋ยวถ่าไปเบิ่งเอาครับ น้องเอ้ย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอาขาจำเป็นไปก่อนเนาะ เกือบกลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง มาลอยออกแต่ยามไหนดอกนี่ โอ้ เกือบจะกลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เน่า นี่ ครับ โอ้ เอาครับผม น่าสิหมดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นออกวงใหญ่เลยครับ ออกวงพี้เลย วงมาพี้เลยครับนี่ วงอ้อมใหญ่เลยครับนี่ครับ กะต่าน้อยๆ ผมสวดจุ่มมุมเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานผมก็มาเลยพี่น้อง แต่เมื่อวานผมย่างกลับพุ้น รถผมก็จอดทางพุ้นเนาะ แต่มื้อนี้ผมคิดจะได้ผมย่างอ้อมมานี่ ผมยิงตรงเข้ามานี่เลยครับ พ้อจุแรกก็อยู่นี่เลยครับนี่ นี่ก็หลายไปแล้ว เดี๋ยวมาพี้เต็มทางในพี้ครับ เอาครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม